สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ทุกท่านทุกคน มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม คือเก่าแหละครับผม มากับทีมงาน หลาย มื้อนี้มาหกชีวิตครับผม หลายบ่าวเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิรายงานให้เบิ่งว่ามีไผแน่ครับผม เดี๋ยวพาพ่อพี่น้องมาใส่เบ็ด มื้อนี้เบ็ดประมาณ 60 หลังครับผม ครับผม เดี๋ยวใส่เบ็ดกันเลย นี่ครับ เริ่มหลังแรกครับผม โอ้ย มันเข้าตัวนี้ มื้อนี้มาใส่ไกลครับผม ประมาณ 60-70 โล ระยะทางครับผม มาเดินทางมาไกลครับ นะครับผม เนี่ยเขียดที่เก่าแล้วครับผม นี่ครับผม หลังแรก หลังแรกแหกหมานครับผม อ้าว ครับ ต่อไป จะให้มันไหลลองดูกัน ครับ หลังที่สองครับผม หลังที่สอง เขียดตัวใหญ่ครับ อังคือเลย <laughs> เขียดใหญ่กับปลาตัวใหญ่แหละครับผม เขียดใหญ่กับตัวใหญ่ปลาครับผม ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดครับผม เดี๋ยวมันสิค่ำครับผม มันสิค่ำครับ เดี๋ยวพ้อตอนยามครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำแลงนำกันครับผม ก่อนที่ไปยามเบ็ดรอบดึกครับผม ต้มปลาเขาคือเก่าแหละครับผม
น้ำหอนครับ
นี่ครับ
เดี๋ยว
ขอโทษหลายเด้อ บ่ได้ มื้อนี้ลืมเอาหยังก็ซ้ำมาเนาะ ซ้ำมากิน โอ้ เพิ่นครับ ทีมงานครับผม
มาครับ ไอ้ทั้งยุโรป เกาหลี ออสเตรเลีย แอฟริกาใต้นะครับผม มาเด้อครับ
มาครับ ทีมงานเฮาครับ ใส่เบ็ดครับผม ทีมงาน มื้อนี้มาใส่ไกลเนาะ มื้อนี้เฮามาเท่าไหร่ ไกลเติบนี่เนาะ
โอ้ ไกลครับ เกือบ 40 โลอ่ะ
ไกลไกล
บ่แม่น 40 เด้
คือขอนอก
เป็น 60 พุ้นเด้
เลยเลยพุ่นล่ะ
60 กิโลพุ้นเด้ ไปกลับ 120
120 โลเนี่ย
ไม่ จากอำเภอประแดด มันก็ 10 กว่าโลเด้
กลับมา มานี่ก็เท่าไหร่แล้ว ทุ่งงามเยี่ยมก็หลายโลนะ 20 ปลายเลย 20 30 เลย
ไกล มื้อนี้เดิน
โอ้ย ของไม่หนีเนาะ
มื้อนี้มาใส่เบ็ดไกลครับผม มาลอง
ทีนี้มันต้องรู้ออกว่าแม่เย็นมันเนาะ
หาของกินไกลครับ
มันอยู่ที่ฮอดอำเภอแม่ใจแล้ว แม่ใจจังหวัดเชียงรายครับผม สุดเขตของพะเยาแม่นบ่ เอ้ย สุดเขตเชียงราย
แม่นครับ
สุด
แม่ใจกับพะเยา
แม่ใจพะเยาเนี่ย แม่เย็น แม่เย็น
แม่เย็น
แม่เย็น
พะเยาวะ อ๋อ
แม่เย็นอยู่เชียงราย
ตำบลแม่เย็น อำเภอพาน
ครับ โอ้ มาไกลแท้ มื้อนี้มาหากินไกล ต่างถิ่นครับผม ทุกเที่ยก็ออกจากบ้านเฮาแถวหนองถูนั่นนี่ก็ประมาณ 15 โล 16 โลเนาะ
ประมาณนั้น
เอาเฮาออกหาอยู่หากิน
น้ำปลาเบิดเลย
หมอใส่เกลือไป น้ำปลาใส่อะไรวะ
นี่ครับ
มันบ่พอเกลือวะ
มันบ่พอครับ ใส่เกลือใส่หยังสิครับ <laughs> รสชาติน่ะ เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดไหนก็ ว่าหยังเฮ็ดไหนก็ <laughs> ม่วนหลายครับ ม่วน ม่วนแซวครับผม กินข้าว
กินข้าวหรือไปกินเหล้ากันเลย
แซ่บหลายครับผม
ว่าอิ่มข้าว
แต่ละคนกิน เอาจวดไปครับผม จวด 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 เอาครับ ขอ
เอฟซีทางอเมริกามันบ่ได้กินเลย
นี่ครับ ต้มปลา
แจ่วปลาแดก
นี่ มีหอดแจ่วปลาแดก
คอไงครับ
ขายหน่อไม้คือครับผม หนานี่เป็นหนาหน่อไม้ครับผม
คอไหม ถุงเนาะถุง
โอ้ ต้มปลา มีแต่ปลาคอ เกะแหละ จระ มัน โอ้ ผสมกับเหยื่อเขียดครับผม นี่แจ่ว
รอบดึกบ่แน่ครับ
ครับ
เบิ่งอีกรอบนึง
ครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งการรอบเบ็ดครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน ครับผม เดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนยามเบ็ดครับผม ว่าสิหมานบ่หมาน ครับผม ได้ยามเบ็ดมาเกิ่งแล้วครับผม แล้วเห็นปลาสองตัวครับผม ตัวนี้หล่อนหลายครับผม หล่อนหลายอีหลี เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อครับผม ครับ กล้องสิสั่นหน่อยครับเด้อก่อน นี่ครับ ดึงเหยื่อหล่อนนี่ครับผม นี่ โอ้ จักเป็นหยังครับ เกือบสุดหลังครับผม เป็นอาการจังซี่เบิดเลย บ่รู้ว่าปลาเป็นหยังคือบ่ติด ครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ยางครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายปลาที่ผมได้มา นี่ยามเบ็ดได้เกือบ 40 หลังแล้วครับผม เหลือบ่กี่หลังแล้วผมก็นั่นได้ ครับผม เดี๋ยวขอใส่เหยื่อกันครับ เดี๋ยวยามหลังต่อไปครับผม ย่างมา โอ้ หลาย หลายหลังแล้วครับผม อยู่ไสเนาะ เบ็ด ตาลาย เป็นต้น ไอ้อันนี้เต็มหมดเลยครับผม โอ้ เบ็ดอยู่นี่ เอ้า ยังนี่ โอ้ ถืกปลาค่อใหญ่คักครับผม ใหญ่บักใหญ่เลย โอ้ย รุ่นใส่ รุ่นป่นครับผม <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่แน่ รุ่นใส่ป่น ป่นพอดีครับผม รุ่นนี้ พอจูพอกิน ถ้าไปต้มส้มก็รุ่นคอใหญ่ครับผม บักรุ่นกิโลหมดละ ต้มแซ่บๆ ครับผม ขอเก็บปลานะผม ครับ เบิ่งหลังต่อมาครับผม บ่มีหยังครับผม หลังต่อไป โอ้ เฉียด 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 จับได้บ่เนาะเนาะ โอ้ ไปแล้ว หลังนี้ก็บ่เป็นหยังครับผม ครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับ ครับ นี่ยามเบ็ดเบิดแล้วครับผม นี่ย่างกลับแล้ว โอ้ รอบนี้บ่หมานตัวใดส่ำใดครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งปลาครับผม แต่สิย่างยามกลับครับผม ปลาก็บ่ส่ำได้หลายหรอกครับผม นี่ ปลาสามตัว มันมีปลากด ปลาค่อสองน้อยสองตัวกับปลาค่อตัวหนึ่งก็สิโตเป็นโลแหละครับผมนี่ นี่ครับ โตเป็นโลตัวนี้ นั่นปลาค่อน้อยครับผม ในส่ำนี้แหละครับผม รอบแรกครับผม ครับ เดี๋ยวสถาเบิ่งรอบสองครับผม ว่าสิหมานเท่าใดครับผม ครับ มาครับ ถึงเวลาพักผ่อนนอนครับผม ยามเบ็ดแต่ละคนก็พอได้ป่นครับผม โอ้ เป็นหยังบ่ครับผมมื้อนี้ จักบ่รู้คือกัน อาถรรพ์ชื่อจังใดจังใด นี่ครับ นอนอยู่ข้างทางผม
มันพาครับ
มันพากายมาแล้วครับมื้อวาน <laughs> นอนครับผม ข้างทางครับผม พุ่น นอน มีต้นคูน ต้นสำฉาครับผม นอน ถ้าฝันได้เลขคืออยู่บ่แม่นหรอก มันไกลมาแล้วครับผม มื้อวาน มื้อนี้เลขออกแล้ว โอ้ย มื้อนี้ก็ขอตี้อยู่ตี้นอน ขอสักคืน เด้อเจ้าตี้เจ้าตาง ขอหลับขอนอนสักคืน ทุกคนที่นอนอยู่นี่ครับผม เฮานอนอยู่นี่ มื้อเช้าก็รอลุ้นหมานบ่หมาน อยากให้หมานทุกคนล่ะ ติด มีแต่บักรุ่นกิโล ครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันยามเช้าครับผม ครับผม ยามเช้าครับผม กู้เบ็ด ครับ บรรยากาศยามเช้า เป็นป่าผือครับผม ใส่เบ็ด บ่ได้ถ่ายครับผม มันเป็นค่ำ มันค่ำครับผม ถ่ายให้บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งครับผม โอ้ สุดยอดครับผม นี่มากู้เบ็ดครับผม ยามเช้าครับผม บรรยากาศเบิ่งครับ โอ้ หม่องใส่เบ็ดงามคัก เดี๋ยวลุ้นกันครับผม <laughs> ว่าจะหมานบ่ครับผม ครับ เดี๋ยวกูไปกันครับ อ๋อครับ โอ้ เหยื่อหล่อนครับผม เหยื่อหล่อน อ้าว เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อน มีปลาปะเนาะ เนาะ มันเด้อ มาไกลครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดไกลอีหลี 60 กว่าโลนะครับผม ใส่เบ็ดมื้อนี้ เดินทางมา นี่ก็บ่หล่อน โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวถ่าลุ้นหลังที่มันโนบนาบ โนบนาบครับผม ครับ โอ้ย ตกหลุม นี่หลังนี่ หมวกครับผม ลุ้นกันครับ อยู่บ่ครับ โอ้ย บ่อยู่ครับผม โอ้ กูเบ็ดมาเกินเกิงแล้วครับผม ท่านเห็นปลาอยู่ เป็นหยังวะมื้อนี้ไหม เออ เดี๋ยวครับ สิถ่ายหม่องถืกปลาให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับผม นี่ครับ เบิ่งหลังต่อไปเลย หลังนี้ก็บ่หล่อนครับผม ครับ บ่หล่อนครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม ครับ ผมได้ยินเสียงปลาครับผม ดังปั๊วปั๊วปั๊ว เอ้ย กู้เหล็ก เบ็ดมาเหมือนกันครับผม หลังเหมือนกัน นี่ อยู่แท้ครับ หลังนี่ครับ นี่ครับ หมูจูกูเลย โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้น นี่เนาะ เนาะ โอ้ ปลดกล้องก็จะไม่เห็นหรอกครับผม เดี๋ยวผมปิดไปก่อนครับผม เดี๋ยวก็จะถ่ายเบิ่งครับ ขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ ตัวงามครับผม น้องโลครับผม น้องโล น้องโลตัวนี้ น้องโลแท้ โอ้ย มันๆ ครับผม ขอเก็บปลาครับผม ครับ ย่างมาหลัง หลังต่อกันเลยครับผมนี่ เมื่อกี้ออกมาจากนี่ครับผม หลังต่อกันเลย โอ้ มันๆ มันๆ ครับผม โอ้ ปลาหนองใหญ่มันเป็นดีครับผม ตัวมีตัวใหญ่เลยครับผม คุณครับ ปลาหนองครับ นี่ใส่งามเลยครับผม เก็บ เก็บครับผม เอาครับผม นี่ครับ เก็บปลดแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บครับผม เบิ่งกันไปครับผม ผมว่าบ่มี มีหลังต่อหน้าครับผม ได้ยินดังปุ๊บป่วยแล้วครับผม ลุ้นไปเหมือนกันครับผม บ่กล้าไลฟ์สดครับผม บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อครับ ผมว่าน้ำเต็งๆ ดังปัวๆ ครับผม หลังต่อไปครับผม บักกิโลเลยนะ โหน่ะ ไอ้ กิโลครับ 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 กิโล เอ้ย ติดคอไป เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดไปครับ ตัวปลาใหญ่ครับ ครับผม ปลดปลาครับผม ครับพี่น้องครับ ย่างมา ได้มันสามหลังครับผม เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้ว โอ้ละ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย ผมสะออนตัวปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่ไซส์เดียวกันทั้งนั้นเลยครับผม พู้นนะ เก็บครับผม เก็บ สะออนหลาย พี่น้องครับ เหลียวเบิ่งไกลๆ ครับผม เห็นคันเบ็ดโกงๆ ครับผม บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่ ลุ้นนำกันครับผม ความหวังอยากให้อยู่ครับผม <laughs> อยู่บ่ โอ้ บ่อยู่ครับ ไปไสเนาะ <laughs> บ่อยู่ สงสัยไปเที่ยวครับ เมื่อคืนยามเบ็ดรอบเดียวครับผม รอบสองบ่ได้มาครับ หลังนี้ก็บ่ติดครับผม เบ็ดสิเบิดแล้วครับผม เหลือบ่กี่หลังครับ หลังนี้ก็ดึงครับผม นี่ อยู่บ่ เบ็ดดึงหลายครับผม ดึงเข้าป่าเข้าหยังครับ นี่แหละครับ อาการที่ว่าบ่ได้มายามเบ็ดมันจะเป็นแบบนี้แหละครับผม โอ้ ติด บ่อยู่ครับผม เดี๋ยวปลดเบ็ดครับผม บ่แม็กจมครับผม เดี๋ยวปลาค่อน้อยขอรอครับ ตัวเดียวขอรอ โอ้ย มาแล้วครับ บรรยากาศใส่สุดยอดครับผม อยู่หนองครับ บ่ฮู้ ผมอยู่หนองครับ เป็นหนอง หนองทานตะวันครับผม
อุปะ อุปะเรื่องกลางป่า
ฮะ
บ่ต้องฟัง
โอ้ มันเฮาใส่บ่ถืกร่องมัน ถ้าเป็นที่ตัวเขาในนั้นอาจสินั่น
เขาไม่เหนือ
เออ
กลางเลยเหรอ
ครับผม เดี๋ยวสิลุ้นเบิ่งปลาครับผม กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ครับ นี่ครับปลายามเช้าครับผม ที่ได้ ขอบคุณครับ โอ้ มีตัวงามเลยครับผม นี่ครับ มีตัวงามเลย ครับ หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก โตครับ ยามเช้า นี่ครับ ปลา โอ้ เกือบบ่ได้ครับผม เกือบบ่ได้ปลา มาไกลแท้ๆ ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ เดี๋ยวรอไปหาน้องๆ กันครับผม ครับ ปลาขาวครับผม บัก โตเป็นโลครับ
ขาว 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 ขาว
สุดยอด สุดยอด
จะคอแตก
บักน้องเขยครับผมได้
น้องเขยมา
ครับผม เปิด ได้ปลาขาวสุดยอดหมานแล้วครับผม ทำถืกรางวัลที่ 1 เป็นหมก สุดยอดเลย บ่หมกก็ต้ม บ่แกงก็อ่อม
เป็นโลเหรอ
เป็นโล เกือบโล เอา 9 ขีด 8 ขีด 9 ขีด เกือบโล อันนี้ เอาใส่ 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 ครับผม มื้อนี้เฮาก็เตรียมของแล้วครับผม สิได้เดินทางกลับบ้านระยะทางไกลครับผมมื้อนี้ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องบ่าวตี้หาอยู่หากินบ้านๆ ในเด้อครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ